ดีจ้า มื้อนี้แม่สิมาทอดไข่ใส่ผักชะอมเนาะจ้า นี่ไข่แม่ทุบไว้แล้วเนาะจ้าเนาะ นี่ทุบไว้แล้ว ไข่สามฟองนะจ้า เดี๋ยวแม่สิเอาน้ำมันพืชมาใส่เนาะ นี่เปิดแก๊สนะจ้า เปิดแก๊ส แก๊สเลย บ่ต้องเฮ็ดไฟแฮงนะจ้า เฮ็ดไฟกลางๆ กลางลงมาหาอ่อนนะจ้าเนาะ นี่แม่จะเอาน้ำมันใส่นะจ้า เทน้ำมันพืช เทน้ำมันพืชลงเนาะจ้าเนาะ เทน้ำมันพืชลง นี่แหละจ้า เปิดแก๊สแล้วเนาะจ้าเนาะ นี่ เดี๋ยวรอให้น้ำมันร้อนจักหน่อยเนาะจ้า ค่อยเทไข่ลงเนาะ ทอดไข่แบบง่ายๆ เนาะจ้า ทุบไข่ไว้แล้ว นี่ทุบไข่ไว้แล้วจ้า นี่ไข่อยู่ในถ้วยเนาะจ้าเนาะ นี่ไข่แม่ ใส่ผักชะอม แต่ว่าบ่ใส่หลายเนาะจ้า นี่กระทะฮ้อนแล้วเนาะจ้าเนาะ กระทะฮ้อนแล้ว แม่เทไข่ลงเด้อ ทอดแล้วนะคะ ทอดแล้ว ทำไข่ทอดไข่เจียวจ้า นี่ เทมาทางข้างนะจ้าเนาะ ธรรมดาเฮาเทลงมันก็ฟูทางข้าง แล้วก็ไข่ก็มาขอนที่กลางนะจ้า เฮาก็ตักมาข้างๆ จังซี้นะจ้า ใส่ข้างให้มันฮ้อน นี่ มาเลย นี่ค่ะ นี่เหลืองดี ป๊าด คือเป็นตาแซ่บจ้า นี่ โอ้ย หิวข้าวแล้วนะจ้าเนาะ ทอดไข่ก็หิวข้าวแล้วนะจ้า ถ้าน้ำมันแห้งเกินไป เฮาก็น้ำมันหยอดจักหน่อยก็ได้นะจ้า บ่เป็นหยัง นี่ ก้นมันสิแห้งเกินไป เฮาน้ำมันหยอดน้อยหนึ่ง น้อยหนึ่ง เพราะมันเป็นน้ำมันติด เฮาก็พลิกนะจ้า พลิกลง นี่ พลิกลงแล้วจ้า โอ้ย เหลืองอร่ามเลย เป็นตาแซ่บเลยจ้านี่ ทอดเป็นทุกคนนะจ้า ไข่ นี่ล่ะ แม่อยากให้เบิ่งซื่อๆ นะจ้า นี่ ทอดให้เบิ่งซื่อๆ ว่ามันเป็นตาแซ่บ นี่ กินเที่ยงนะจ้า ทอดกินเที่ยง กับน้ำพริกกะปินะคะ ทอดไข่ใส่ผักชะอมกับน้ำพริกกะปิ นี่จ้า โอ้โห หอมกรุ่นเลย หอมดีจ้า หอมดี สุกแล้วจ้า สุกแล้ว อ้าว พลิกอีกเทื่อหนึ่ง นี่จ้า สุกแล้วเด้อค่ะ สุกแล้วเด้อ นี่แหละจ้า จ้า จ้า มาเด้อจ้า มากินนำกันเด้อ จ้า มากินนำกันจ้า แซ่บๆ หวัดดีจ้า